สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักดอกไม้กันนะคะ ถักออกมาแล้วจะได้ขนาดประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ไหมที่ใช้ถักจะเป็นไหมเบอร์ ยี่สิบ นะคะ เข็ม หนึ่งจุดห้า ค่ะ แต่ถ้าใครมีไหมตัวอื่นนะคะ ขนาดที่ถักออกมาก็จะได้แตกต่างกันออกไปค่ะ เป็นดอกใช้ตกแต่งชิ้นงานนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยนำไหมมาคล้องเป็นวงกลมหรือว่าเลขหกกลับหัวทำเมจิกริงนะคะ สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ถักโซ่สามครั้งค่ะ หลังจากนั้นถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอลงไปในเมจิกริงนะคะ สิบห้าครั้ง รวมกับโซ่สามที่ขึ้นไว้ก่อนหน้านี้ รวมเป็นทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ ถัก F ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวไหมออกมาปลดทีละสอง ปลดทีละสองนะคะ พอได้ครบทั้งหมด รวมกันแล้ว สิบหก หลัก เดี๋ยวเรามาลองนับกันดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครบแล้วเราก็เชื่อมต่อเป็นวงกลมโดยการถักลอดห่วงค่ะ ที่โซ่หลักที่สามนะคะ แถวต่อไปค่ะ ถักโซ่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วถักพอหนึ่งคอหรือว่า F ลงในโซ่หลักที่สามนะคะ จะได้เป็นห่วงแบบนี้ ถักพอหนึ่งคอ ลงในหลักเดิมค่ะ ที่ขึ้นโซ่ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วถักพอหนึ่งคอค่ะ ลงในหลัก เว้นหนึ่งช่องนะคะ เว้นหนึ่งหลัก ลงในหลักที่สองค่ะ ต่อไปถักโซ่เจ็ดครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วถักพอหนึ่งคอ ลงในฐานของโซ่ เกี่ยวให้ติดสองห่วงแบบนี้นะคะ ถักพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง แล้วถัก พอหนึ่งคอหรือว่า F ลงในหลักเดิม ถักพอหนึ่งคอ เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงในหลักที่สอง จะได้เป็นลักษณะของฐานของกลีบดอกที่เดี๋ยวเราจะถักในชั้นถัดไปนะคะ ถักซ้ำแบบเดิมเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด แปด ห่วงนะคะ เพื่อจะนำมาถักเป็นกลีบดอกทั้งหมด แปด กลีบค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงกลีบสุดท้ายตรงนี้นะคะ ครบแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เชื่อมต่อโดยการถัก X หรือควักธรรมดาค่ะ ต่อไปจะเริ่มถักกลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนการถักค่ะ เราจะถักวนเป็นวงกลมนะคะ โดยเริ่มจากเส้นนี้ก่อน ลงมาเส้นทางซ้าย ขึ้นไปเส้นทางขวา แล้วโค้งเส้นข้างบนนะคะ คือจบหนึ่งกลีบดอก นี่คือเส้นแรกนะคะ เรียกว่าเป็นเส้นที่หนึ่ง ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอหรือว่า F สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักวนลงมาทางซ้ายหรือว่าเส้นที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักวนนะคะ เส้นที่สามจากข้างล่างขึ้นข้างบนทางขวาตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง ต้องคอยดูนิดนึงนะคะ อย่าให้เกี่ยวติดกับเส้นอื่น สาม สี่ จะถักวนเป็น วงกลมทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ ถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอ ลงไป สิบสี่ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เกี่ยวติดกับตรงอื่น เอามือซ้ายคอยกดเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราจะเสร็จกลีบดอกแรกโดยการ X ค่ะ หรือควักธรรมดา ลงช่องตรงกลางนี้นะคะ จะมีช่องว่างอยู่ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จหนึ่งกลีบดอกนะคะ ถักซ้ำเหมือนเดิมค่ะ อีกเจ็ดดอกที่เหลือ เหมือนเดิมนะคะ เราเริ่มด้วยเส้นที่หนึ่งคือเส้นตรงกลางนี้ ลงมาทางซ้ายเส้นที่สอง ขึ้นไปทางขวาเส้นที่สาม วนไปข้างบนเส้นที่สี่ แล้ว X ลงตรงกลางนี้ค่ะ ถัก ควักธรรมดาหนึ่งครั้งก่อนนะคะ โซ่สอง พอหนึ่งพอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ คอยดูนะคะ อย่าให้เกี่ยวไปติดเส้นที่โค้งอยู่ด้านบน เสร็จแล้วถักเส้นที่สอง ตรงนี้นะคะ ด้านซ้าย ถักพอหนึ่งคอสี่ครั้งค่ะ จับเขาพับมานะคะ จะได้มีช่องในการเกี่ยวถนัดถนัดนะคะ แล้วก็ถักวนมาด้านขวาเส้นที่สามค่ะ ถักขึ้นข้างบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ดูแนวการถักด้วยนะคะ เราจะถักเรียงเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ ถักตรงนี้อีกสี่ครั้งค่ะ พับงานลงนะคะ จะได้เห็นเส้นที่เราจะเกี่ยวชัดขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เส้นที่สาม แล้วเราก็มาเกี่ยวเส้นที่สี่ เส้นสุดท้ายอยู่ด้านบนนะคะอีกสิบสี่ครั้งค่ะ เราถักซ้ำแบบเดิมอีกหกครั้งก็จะครบแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ ถักควักธรรมดา ลงในช่องเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถักเกี่ยวเก็บ ล็อกงานไว้ด้านหลังนิดนึง เสร็จเรียบร้อยตัดไหมได้เลยค่ะ ก็จัดกลีบดอกให้เขาเข้าที่นะคะ เพราะว่าตอนถักเราก็จะพับเขาไปมา เก็บปลายไหม ด้านหลังให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้ของเรา ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ